เดี๋ยวเราไปโลตัสกันนะ
หนูอยากเล่นลูกบอล หนูอยากเล่นลูกบอลอ่ะ
งั้นไปโลตัสนะ ไปโลตัสนะ
หนูอยากไปตามมา
โอเค อันนี้เนี่ยขอยังไงอะ
อยากไปเล่นลูกบอล
โอเค ขอมาม่าก่อน
จำมา พี่ยังมีเยอะแยะลูกบอล
โอเคค่ะ
หนูอยากไปเล่นลูกบอล
ถึงโลตัสแล้วค่ะ เอาป้ายไม้มาให้ลูกค้าที่ซื้อตู้ทรงไทยไป ลูกค้าจัดตู้น่ากินมากเลยค่ะ ร้านนี้มากินหลายครั้งแล้วของเขาอร่อยดีนะคะ โดยเฉพาะพวกเอ็นหมูตุ๋น พอให้เสร็จแล้วก็พาเนเน่ไปเล่นโซนเด็กเล่น มีของเล่นเยอะมาก เนเน่เล่นไปสองสามอย่างก็เบื่อ ก็เลยพากลับบ้านค่ะ